สวัสดีค่ะคุณปัญญาคะ
สวัสดีครับคุณรวิวรรณสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยทางกรุงเทพนี่แทบจะหมดกรุงเทพแล้วนะคะ คือถนนเงียบเลยนะคะ น่าจะไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆแล้วล่ะค่ะ ในพื้นที่ของคุณไกรทัศน์เป็นไงคะ
คือตอนนี้ขณะนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แต่ทีนี้เท่าที่เท่าที่ตรวจสอบมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากจากกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนในจังหวัดต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยคนก็จะหลั่งไหลไป
อืม
โดยปกติแล้วก็จะไปกันตามทางรถยนต์ซะมากกว่า
อ๋อค่ะ
เนื่องมาจากว่าเวลาเขาไปเนี่ยก็จะไปกันหลายคน แชร์ค่าน้ำมัน
ค่ะค่ะ อืมอืม
ส่วนเครื่องบินนั้นก็ยังไม่ถึงขั้นจะเยอะ
ก็ไม่เยอะมากค่ะ
นะในจัง ครับ อย่างในจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พวกพวกพวกรถเช่านะครับตามแถวสนามบินบริเวณสนามบิน
ค่ะ
นะอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยวันนี้ไม่มีรถให้เช่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ
เพราะว่ารถืหมดนะ
ม อืม
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยรถมันจะเยอะรถที่เช่ามันจะเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บาง บางบางแห่งเนี่ยก็โดนยึดหมด
อื
แต่บางแห่งที่ก็ยังมีอยู่เนี่ยก็ผมก็ผมประมาณนะผมประมาณว่า
ม ค่ะ ค่ะ
รถเช่าในภูเก็ตขณะนี้น่าจะอยู่ที่
ค่ะ
สามพัน คันที่เขาปล่อยเช่าไปหมดแล้วล่ะ
ค่ะ แทบแทบจะ
ส่วนใหญ่คนที่จะเช่าก็คือคนจากกรุงเทพ
อืม ใช่ๆค่ะ
ฝรั่งบ้างก็มีประปราย
ค่ะ
นะครับส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยส่วนในต่างจังหวัดเนี่ย
ก็แปลว่าถ้าใคร อ่าถ้าใครตัดสินใจช้าก็ไม่มีรถละ
เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือคนก็ขับรถกันไปเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ไปภูเก็ตก็จะบินไปใช่ไหมคะ
ทีนี้ ใช่ภูเก็ตเนี่ยมันจะมีสองแบบแบบหนึ่งก็คือ
อืม
จะมากันเป็นรถเลยขับกันมาเองแต่อีกแบบหนึ่งก็คือ
ค่ะอ๋อ
จะนั่งเครื่องบินกันมา
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าว่าคนที่จะมาสายใต้เนี่ยอาจจะทุลักทุเล
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าขณะนี้กรมทางหลวงเขาก็ทำถนน
ค่ะ อ๋อ
นะถนนอย่างเช่นอย่างเช่นถ้าวิ่งมาเนี่ยจากกรุงเทพมาเนี่ย
ค่ะ
พอถึงแถวสี่แยกปฐมพร กึ่งกลางระหว่างกรุงเทพกับกับภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
จากชุมพรจะถึงละแมเนี่ยขณะนี้เนี่ยเขาทำถนนอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ก็กลายเป็นว่าถนนเนี่ยอีกข้างที่เหลือเนี่ย ก็คือเป็นรถสวนกัน
ค่ะ อาก็จะลำบากนิดหนึ่งอืม
ซึ่งทุลักทุเลมากนะจากชุมพรถึงละแมเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ เว้นช่วงไปอีกนิดนิดหนึ่งจากพุนพินไปถึงทุ่งสง
ค่ะ
พุนพินนี่ก็คือแถวสุราษฎร์นะครับไปทุ่งสง
ค่ะ อา
นครศรีธรรมราชตรงนั้นก็
นครศรีธรรมราชอืม
ก็เหมือนกันอีก
ค่ะ
แล้วก็จากพัทลุงไปจนถึงป่าบอน
โอ
ตรงนั้นก็ทำอีก
้ ค่ะ
ปีนั้นเนี่ยตรงนี้แหละที่จะเป็นอุปสรรคของ
อื ม อืม
การส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารถที่ลงมาเนี่ยจากชุมพรเนี่ย
อ๋อ อืม
พอเข้ามาตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าสุราษฎร์ใช่ไหมที่จะไปเกาะสมุย
ค่ะใช่ ใช
หรือว่าจะเข้ากระบี่เงี้ยมันจะอืดตรงนั้น
่ อืม อื
แล้วก็ถ้าหลังจากหกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยเส้นนี้ก็จะ
ม ค่ะ
น่าเสี่ยงเสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
ค่ะ
จะต้องให้ตำรวจทางหลวง
ค่ะ
ไปคอยอำนวยความสะดวกแต่
อืม
ทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นตำรวจทางหลวงไป
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
นะตรงเนี้ย
แล้วอย่างใน ใน
เส้นเส้นเนี้ยที่จะเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่าง น ในจังหวัดของทางภาคใต้ อย่างภูเก็ต กระบี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเตรียมการไว้ไหมคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหยุดยาว เตรียมคิดไว้ไหมคะว่า คนจะต้องแบบหลั่งไหลมาเที่ยวแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีเต็นท์นะเขาก็มีเต็นท์ที่ผมผ่านไปอะนะ
อา ค่ะ
อย่างเช่นพังงาภูเก็ตเนี่ยก็ก็จะมีเต็นท์กลางวันก็จะเป็นเต็นท์โล่งๆก่อนพอเย็นๆหน่อยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปนั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กลางวันก็อาจจะมีคนไปนั่งคนสองคนเจ้าหน้าที่อะนะ แล้วก็ตั้งกรวยให้วิ่งแค่เลนเดียว
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ผมว่า ผมว่าอันตรายนะ
ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ยรถที่มันวิ่งทางไกลมาเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยเขาต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายให้เร็ว
อืม อืม
ถูกไหม เพราะเมื่อป้าย
อืม
มันไม่มีมันไม่มีป้ายบอกว่าอีกกี่
อ๋อ อ๋อ
เมตรที่ถึงจุดตรวจอะ
ค่ะ ค่ะ
พอคนวิ่งมาเนี่ยสามสี่เลนปุ๊บเนี่ยพอมาเจอปุ๊บมันหักเบียดเข้ามาเหลือเลนเดียวอะ
อื มๆๆอืม ค่ะ
ตรงนั้นอะมันจะเจออุบัติเหตุ
อ๋อ
ซึ่งผมว่าผมว่าตรงเนี้ยกรม
อืม
ตรงตรงเนี้ย ส่วนราชการก็ทำพลาดแหละ
อ๋อ ค่ะ
เขาไม่มีป้ายบอกป้ายอะไร
ค่ะ
นะ
ก็โอ้โฮ
ผมว่าในอนาคตนะ
ทุกคนต้องระวัง
คงน่าจะต้องทำตรงนั้นแล้วล่ะทำป้ายบอกตรงกลางถนนละ
ค่ะ ค่ะ
เกาะกลางว่าอีกกี่อีกกี่ร้อยเมตรนะอีกร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรเนี่ยจะถึงจุดตรวจ
โอ้ อืมอืม อืม ค่ะ
เขาจะได้เตรียมทำใจเขาจะได้ไม่
<chuckles>
ไม่เหยียบเร็ว
ใช่
เพราะว่าถ้าเหยียบเร็วปุ๊บเนี่ยโดยเฉพาะรถบรรทุกรถพ่วงนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ระยะเวลาเบรกนะครับอย่างสามเมตรสามสิบเมตรเนี่ยต้องใช้อยู่อย่างนั้นนะ
อืมๆใช่ๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ว่าพอรถพ่วงเบรกเนี่ยมันจะเบรกไม่อยู่เพราะรถมันหนัก
อืม อืม ๆ
แล้วที่เขาจะตบเบี่ยงเข้าเลนเลนฝ่าย มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ยัง
ตรงนี้อันตราย
ค่ะ แล้วในภูเก็ตนี่
นะครับส่วน
ในภูเก็ตนี่ถนนทุกสายทำหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ก่อสร้างอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆบางจุดเขาก็ซ่อมซ่อมซ่อมอยู่นะ
มีนิดหน่อย
อย่างเช่นแถวไม้ขาวเนี่ยก็ยังซ่อมอยู่แถวช่วงไอ้ถลางเนี่ยก็ยังซ่อมอยู่
อืม ค่ะ อ๋อ มี มีนิด ค่ะแต่อุโมงค์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่เขาก็ ครับแต่ยังไม่ตีเส้นนะต้องตีเส้นขาวก่อนตีเส้นแบ่งเลน
อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งเส้นแบ่งเลนนี้สำคัญที่สุดนะครับถ้าว่า
ค่ะ
พอค่ำๆดึกๆเนี่ยนะถ้าว่าไม่มีไฟระหว่างทางเนี่ย
ค่ะ อ๋อ จะอันตราย
โอกาสที่จะหลุดโค้งลงไปข้างทางสูงมาก
อืม อืม
เนื่องมาจากว่าถนนเนี่ย เขาใช้ยางมอเตอร์ลาก
ค่ะ
มันจะกลืนไปกับความมืด
ค่ะ ใช่ๆ
ตรงนี้เสี่ยงเสี่ยงวิ่งกลางคืนไม่เหมาะ
อา ก็ต้องระวัง อืม ก็ต้องระวังค่ะ ในภูเก็ตมีงานใหญ่ ๆ ไหมคะ สงกรานต์ปีนี้?
สงกรานต์ปีนี้เขาก็จะไปจัดอยู่แถว
ค่ะ
สะพานหินนิดนึง นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไปจัดก็ใช้ชื่อว่าหลอยริมเลอะ
ค่ะ อา
นะก็
ค่ะ
คน คนก็ไปเดินบ้างแต่ไม่ถึงกับเยอะ
ค่ะอืม
ฝรั่งส่วนใหญ่ วันเนี้ยฝรั่งคือคือคือภูเก็ตตอนเนี้ย นะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าภูเก็ตพังงาเนี่ยที่ผมจะวิ่งไปไปขับไปบ่อยเนี่ย
ค่ะ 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 อา
ในสองแห่งตอนเนี้ย คนต่างชาตินะโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ใส่แมสแม้แต่คนเดียวเลย
อืมอืม
แล้วก็ไม่มีส่วนราชการไหน
อื
จะกวักมือเรียก
ม เหรอคะ
ให้ใส่แมสเลย
อืม เหรอคะ
ครับ
แต่จริงๆอืม
การเดินการอะไรริมถนนทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครใส่แมสเลย
ค่ะ ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าประเทศเขาไม่
ตรงนี้นะน่ากลัว
ไม่ ไม่ใส่แล้วอะนะคะ
ครับ ครับ
อืม แต่เราอาจจะต้องเตือน
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นมาจากสนามบินสุวรรณภูมิก็ดีดอนเมืองก็ดี
ค่ะ ค่ะอา
หรือเชียงใหม่หรืออะไรหรืออุดรที่จะเชื่อมต่อกับภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
ตอนก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยเขาจะต้องสั่งเลย
อืม
แล้วแม้กระทั่งอยู่ในระหว่างบินเนี่ย
ใช่ๆอ๋อ ค่ะ
ก็บอกว่าลงในพื้นที่เนี่ยจะต้องใส่แมส
อืม อืม
เพื่อ ป้องกัน
อ้อ อาจจะต้องเตือนกันนะคะ
แต่ เราอาจจะ ครับแต่เราอาจจะไปคำนึงถึงว่าถ้าพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยฝรั่งจะไม่กล้าเข้ามาเที่ยว
<chuckles> อ๋อ
โดยกลัวว่าจะเกิดโควิด
อ๋อ อืม ๆ
เออทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยวันเนี้ยโควิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ติดมาก
อืม
ตายเยอะ
ค่ะ
ถามว่าถ้าตายเยอะทำไมตัวเลขไม่ขึ้นต้องไปถามสัปเหร่อ
<chuckles>
นะว่าแต่ละวัดเนี่ย
ค่ะ
นะวัดหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งอย่างต่ำก็ต้องเผาสองศพอะถ้า
ค่ะค่ะ
เมรุว่าง
ค่ะ
นอกจากวัดที่ว่าเขาเขาจะโลภสักนิดหนึ่งเผาห้าศพเป็นกระทั่งป่องแตกอะ
อื มๆ ค่ะ
มีอะมีในภูเก็ตก็มี
อา จะ
นะ
เดี๋ยวก็ต้อง ก็ต้องเตือนกัน เดี๋ยวดิฉันก็คงจะเตือนผ่านสื่อไปด้วยนะคะ คุณปัญญา
ครับจริงๆตรงเนี้ยผมว่า
ค่ะ
วันเนี้ยกระทรวงสาธารณสุขก็ดีสบคก็ดี
อืมๆ ค่ะ
ไม่ควรที่จะปกปิดตัวเลขเราจะต้องบอกเลยว่า
อืมค่ะ
ขณะนี้ตัวเลขมันปูนตรงไหน
อืม
เราจะต้องป้องกันยังไง
ค่ะ
การป้องกันจะต้องทำยังไง
ได้ค่ะ
วันนี้เนี่ยนอกจากสนามบินเนี่ยหรือเดินออกเนี่ยจะไม่ตรวจเลยตรงนี้
อืมๆ
เสรีเลย
ค่ะ
แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยตอนนี้ก็เลิกวัดอุณหภูมิกันละ
อืม
แล้วเวลานี้เวลาป่วยเนี่ยเขาก็ เขาก็สกัดไม่ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
เขาก็จะให้ไปหยุดแค่โรงพยาบาลประจำตำบลสุขภาพประจำตำบล
อ๋อค่ะ ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่าอนามัยพอไปตรงนั้นพอแยงจมูกปุ๊บถ้าเจอปุ๊บก็ให้ยากลับไปกินบ้าน
ค่ะ อืม ๆค่ะ
ครั้งละเก้าเม็ดวันละเก้าเม็ดหกวัน
ค่ะค่ะ
จบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนติดโควิดเนี่ยเขาจะต้องบอกว่าต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้าน แต่วันนี้พอไปถึงโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลเนี่ย
อืม ค่ะ
พอแยงจมูกเสร็จรู้ว่าติดเชื้อ
อืม
รับยามาเสร็จแทนที่จะกลับบ้านบางคนก็ไปเสื้อนั่งกินอาหารคูปองในห้างอีกอ่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยคือจุดที่
อ๋อค่ะ
จริงๆภาครัฐต้องออกมาเตือน
อืมอืม
ไม่งั้นเนี่ยมันจะลามพอลามเสร็จปุ๊บเราก็ปกปิดตัวเลขกันหนักเข้าไปอีก
ได้ค่ะ ค่ะ
ผมฝากผมฝาก
ได้ค่ะได้ค่ะ
รายการนี้ด้วย
ขอบพระคุณมากค่ะ คุณปัญญาคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ